นี่รถไปบ่
ฮะ
เป็นหยังบัดนี้เขาเจ้าเขาได้ปักไว้แบบนี้บัดเอาน่ะ
จักบ่รู้ ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆโอ้ย ทางลำบากครับพี่น้องเลย ก็จูงเอาครับพี่น้อง ไปบ่ได้ก็จะได้จอดไว้นี่แหละครับ ไปได้บ่ล่ะปากเกียว
น้ำมักจับตัวนั้นเงียนบ่ล่ะ
น้ำมักจับอีกอะ จอดไว้นี่ละวะ เนาะ ไปได้บ่น่ะ โอ้มีหัวน้ำมักจับบ่เนี่ย แม่นบ่ล่ะ โอ้ยไปบ่ได้ดอกวะนะ แม่นบ่ล่ะ ดินแบบนี้มันติดล้อดีแท้เด้เนี่ย ฮะ นั่นติดล้อแล้วไปบ่ได้แล้ว เอาไว้นี่ละไว้นี่ละ เสือเฮาเสือเฮาไปย่างไป
อ๋ออันนี้คือมีดอกอยู่
กะมันเป็นรุ่นๆไปเขาปลูก
ประกาศ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม ในคลิปนี้ก็มาหาบ่าวน้อยครับผม ครับ
บ้านของเจ้าน่ะ
แมนปลาบักม่วงเพื่อนเบิดละ ครับก็เอานี่ครับเอาผักมาให้เพื่อนครับเนี่ยเป็น ผักหอมป้อมครับหอมแล้วก็ผักชีลาว
นิ้วเขาเจ้าบ่ให้เขาติ
นะครับผักชีลาวแล้วก็หอมป้อม นี่ครับ ไปปลาเกียว จอดรถไว้ ครับนี่ก็ปากเกียวครับสวัสดีครับผมปากเกียวครับผม
เอาพักไปให้เพิ่นดู
ไปแล้วหิวไปเลยแล้ว
อ๋อมันแม่นบ่
แมนก็นั่นล่ะผู้เพิ่นขับรถล่ะคนไทย บ่าวน้อยบอกไว้แล้ว
เก็บอยู่หั่นเด้นะ
แมนเก็บอยู่หันจะเป็นคนทางแอฟริกา คนไทยก็มี
เจ้าฮู้จักเฮาอยู่ดิ
รู้จัก เพิ่นเอาบ่มีปัญหาดอกอ่ะโอเคไป
เอานี่เดี๋ยวไปให้เพิ่น
แมนเอาไปเบิดเลย ไปครับพี่น้องในย่างเอาครับเนื่องจากรถไปบ่ได้ครับมาได้แน่นี่ปากเกียว
เอาไปคือกันบ่นี่ก็ได้
เอาไปให้เบิดเลย น้ำกันนั่นล่ะ
เอาไปอยู่น้อยเด้นะ
เพิ่นอยู่น้ำกัน
เอาไว้ใช้ไว้แคมอยู่
ก็เอาไปให้อยู่หม่องเก็บเวลาเดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาไปในรถ ทางในเป็นแอร์ไหม ไปครับพี่น้อง
โอ้มันเบิดเลย
ครับวันนี้ก็ ทางลำบากหน่อยนึงครับ
โอ้ดินคือลมดีแท้
ดินนุ่มครับดินอยู่ทางนี้นุ่มครับ
แต่ปลูกมันดีเนาะ
แมนโอ้ย
ปลูกมันนี่
ปลูกมันวันนี้แม่
ปลูกมันนี่
ปลูกบรอกโคลีคือเพื่อนบ่ได้บ่
บ่แล้วมันน่ะ
บ้านเฮาปลูกได้บ่
โอ้ดินลมดี
นี่ครับพี่น้องดิน นี่ครับ
ปลูกมัน
นี่ครับดินนุ่มเลยครับ
ปลูกมันดึงเมื่อดึงขึ้นดึงขึ้นกัน
นี่ครับ
โอ้นี่บ่ที่เขาเจ้าอันเอาคลิปอยู่น่ะ
แมนแมนแมน ครับวันนี้ก็มากับปากเกียวครับ
เขาเจ้าเขาบอกปลูกบักลำไยน้ำเนาะ
ลำไยบ่ลำไยเพิ่นก็ว่ามีบ่
เออเพิ่งคนเห็น
บ่รู้คือกัน
มากันนั่นเนี่ยบักกระโดอยู่ไสเนี่ยต้นกระโดน่ะ
กระโดพูดอยู่ทั้งผู้พุ่น
ไปอยู่บ่ไปเอาอยู่บ่
บ่แล้ว
คือบ่ไปเอา
ไกลมันไกล นี่ก็เป็นที่ทำงานของบ่าวน้อยนะครับ แต่บ่าวน้อยมื้อนี้บ่ได้อยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้องบรอกโคลีครับ นี่ก็กำลังเกิดนะครับ บ่ทันได้เป็นดอกอยู่ครับหม่องนี้ครับ กะย่างยากเติบครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นๆไปครับช่วงนี้บ่ทันได้เป็นหัวบ่ทันได้มีดอกครับผม นี่ครับบรอกโคลี
แม่นอยู่ติ
แมน <laughs>
เพิ่นขับรถไถเพิ่นติ
ฮะ บ่ละขับรถที่มีแอร์นี่ละรถนี่ละอ่ะไปโอ้ยางยากบ่นี่ ปลาเกียวมานํครับมื้อนี้ก็มาลุยคักลุยเนี่ยนะครับ
โอ้ยผู้สาวตัวไหนโชค
ฮะ
นี่หักหนีมันตัวน่ะ
ใส่ผู้สาวทางไหนดูนี่
ฟังเสียงมันเบานี่ว้ายว้ายว้ายอยู่พุ่นน่ะ
ฮะผู้สาวติดูนี่
เออ
แม่นบ่
ว่าไปแต่ละคนน่าอายเขาเจ้าเถอะบัด
เอาเป็นผู้สาวติเดียวนี่โอ้แย่อยู่
เฮ้ย คนน่ะมานกไปโดน
เอ อ
แต่น่าอายเขาเจ้าแท้ ยิงนี่น่ะสองคนนั่นน่ะ นี่ว่าผู้นี้น้อยอะร่างนี้น้อย
ผู้ชายอันหลา
บอกว่าผู้ชายหา
เออไป
คนที่หกคนที่เจ็ดนี่แหม
<laughs> ปลาอยู่กองอะล่ะ
โอ้ที่ตรงนี้ครับ
อ่ะเอาขึ้นไปได้
พระเจ้านั่งกินเขาอยู่นี่ด้วยสิ
เออ นี่ครับเป็นรถพักคนงานครับผม นี่ครับ
นี่ยัง
ปลาเบาหน่อยมันฝากไว้
นี่บอกโอ้
นี่ครับแม่นจะแม่นตัวนี้แหละครับเบิ่งแล้ว
นี่ดิ
อันนั้นยังนะเอาเชือก
ฝากเพื่อน
เชือกอ๋อปลาคือกันโอ้สองตัวนะครับ
สองถุง
สองถุงโอ้นะครับโอเคเลยครับ
ปลาเทศเนี่ย
ไป ครับก็ถือไปครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเก็บมันเนาะ
อ่ะบ่เป็นหยังดอก โอ้ตะกร้าหน่อยโพด ครับนี่ครับก็ มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าป่าอยู่ทางอิสราเอลใหญ่ขนาดไหนนะครับ
โอ้
ลงมาโหลดปลาเกียว
รุ่น3 โลใช่ไหม
2 หรือ 3 โลหมดแล้วครับพี่น้องเลย
เป็นกี่หินนี่
โอ้ได้อยู่นะวอกได้อยู่นี่ตัวลังอันนี้เออนี่ครับปาด ตัวละ3 โลครับพี่น้อง บ่าวน้อยบอกปาดเอา
เจ้าไปน้ำข่อยอยู่บ่น่ะกลับอยู่บ่
ไปใส่
กลับห้องน่ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนโอ้นี่ครับพี่น้องปลาตัวบางใหญ่ครับ อ่ะโอเค
ก็ไปเมื่อคืนนี่ไว้จะไปฝากฝากไว้ว่าซั่น
การล้างมือครับผมล้างไม้ล้างมือเปิดปลาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
โอ้น้ำเขาเจ้าคือใสดีแต่ว่า แต่เบ็ดมาจุ่มนี่เก่งไอ้โชค
ฮะ
ปลานี่รุ่น3 นิ้ว
อยู่นี่ก็มีบ่มีปลานะครับนี่ครับปลานิลหลายครับพี่น้องคนน่ะเต็มอยู่
3 นิ้ว 4 นิ้ว
ปลานี่ครับ ตัว3 นิ้ว 4 นิ้วครับผม นี่ครับปลาหลายครับ ก็จะมีพี่น้องไทยเฮาเพิ่นก็จะมาตกแบบจังซี่แหละครับตกอยู่น้ำคลองแบบนี้แหละ เป็นการหาอยู่หากินกันไปนะครับวันนี้ปลาเกียวเพิ่นก็จะกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยว อาจจะไปเก็บบรอกโคลีนะครับเดี๋ยวโทรเบิ่งหัวหน้าก่อนครับหัวหน้าเพิ่นโทรมา ให้ไปทำงานหรือยังนี่แหละเอาลงล่าง เอาตัวนี้ลงล่างตัว กล้องบ่ใส่บ่ได้บ่
มันสิบ่กระเทกขาดสิ
เออ นั่นแหละ โอเค กล้องเอาไว้นั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาสิเก็บดอก ครับ ในคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเที่ยวเล่นนะครับ เที่ยวเล่นนำธรรมชาตินะครับ ป่าบรอกโคลีก็มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงาน แล้วก็เอาของกินมาฝากกันครับผม แล้วก็เพิ่นก็ได้เอาปลาไปให้นะครับ คลิปนี้ผมโชคชัยอินไทยแลนด์ แล้วก็ปาเกียวก็ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง